Uh, we want to give you more choice, provide you more value, and make li life become more colorful. Today is your day. Enjoy your party. Thank you so much. Kapin Kap now ma! เป็นปรัชญาในการทํางานของเราเลยนะครับคือเราจะรับฟังลูกค้านะครับอย่างจริงจังอย่างจริงใจเรามีทุกอิลเมนต์หรือว่าทุกเทคโนโลยีที่ในตอนนี้ที่โกลบอลเขากำลังศึกษานะครับประสบการณ์ในการซื้อรถมันเหมือนเล่นเกมงูตกบันไดอะเดินเข้าไปที่โชวรูปั๊บโอ้ยโชรูมทันสมัยไดเล่อนขัน้นเดินผ่านไปไฟแนนซ์โหยเลเอกาสารอีกมหาการไม่ผ่านตกลงไป ถ้าเรามีแพลตฟอร์มที่เป็นคอมมูนิตี้ของยูเซอร์แล้วของทุกสิ่งอย่างเหล่านี้เปิดกว้างสำหรับทุกคนจะดีกว่าไหมซื้อไหมคะไปจองมาผมเชื่อว่าโรงงานของเก t วอลมอเตอร์ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็มีเทคโนโลยีชั้นสูงส่วนตัวชอบรถไยฟ้าออราครับแปลใหม่นะครับก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆถ้าเรียกว่าลดตลาดน่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จะเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับเอ็ก u s ค v e ซี e เชฟของเราได้ขอเสียงปรบามือหน่อยแล้ว เป็นของมอเตอร์นะครับประเทศไทยทำเอ็กคลูซีฟมีดับปาร์ตรี้ เกิดมาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยนะครับน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทยได้อย่างมากเลยนะครับสำหรับงานวันนี้ก็รู้สึกเอกลูซีฟมากเลยเป็นการสร้างแบรนด์อิมเมจินอย่างหนึง่งให้กับลูกค้าประทับใจตั้งแต่แรกพบค่อนข้างมั่นใจในแบรนด์แล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จในตลาดเมืองไทย This is our first time to arrange this kind of activities because we are a new brand here we want to do different with others we want to understand and know more about the customer here so we want to be a different company and different brand try to give more good experience to the customer ขอบคุณท่าน FC ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้และมาทำความรู้จักกับแบรนด์เกตวอลมากยิ่งขึ้นนะครับผมสัญญาว,ว่าเราจะมาร่วมสร้างแบรนด์เกตวอลนะครับโดยใช้ยูเซอร์เป็นศูนย์กลางในการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าขอบคุณมากครับ